โอเคกดกดยัง อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับอะไรนะแบรนด์มิวของเค
อุ้ยเขินเลย
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างได้ที่เราได้
ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าเคทนี่เป็นแบรนด์ที่รู้จักตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมคือเป็นแบรนด์คู่แบบคู่เด็กมัธยม
อ่ะ
มาจนถึงตอนนี้เพราะว่าคุณภาพกับราคาเขามันแบบ reasonable เนาะ
อืม
ใช่ ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับเคทแล้วก็ได้เป็น muse มา represent ความเป็นเคทด้วย
อ่ะไหนลองเล่าบรรยากาศเมื่อกี้เรามีการเปิดตัวเราเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก จริงๆวันนี้ฝนตก แต่ก็มีความขมุกขมัวในใจ
ในใจ
ในใจหมายถึงว่าแบบมันยมยมแต่ว่า energy วันนี้มีคนมาร่วมงานเยอะมาก แล้วก็ได้รับพลังงานบวกแบบดีมากๆมันก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเปิดตัวในฐานะ
อืม
muse ของเคทค่ะ
ก็ในฐานะที่เราเป็นแบรนด์ Muse เนอะเรามี item อะไรที่เราอยากจะแนะนำแฟนๆของเราเป็นพิเศษไหม
จริงๆทั้งคอลเลกชันอะเลิศหมดเลย เพราะว่ามันเป็นแบบคอนเซปต์ของเขาคือการใช้แสงเงามาสร้างมิติให้ใบหน้าเนาะแล้วก็เราก็ได้สวยแบบเป็นตัวเองแบบดึงเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของตัวเอง แต่ว่า must have ที่แนะนำให้ทุกคนต้องมีก็คือ Kate Lip Monster เพราะว่าเขาเป็นลิปที่มีหลายเฉดสีมากๆ แล้วก็สวยเนื้อเนื้อ finish คือฉ่ำวาวมากๆเลยใช่
เอาแล้วอย่างเราล่ะคะหมายถึงตัวเองเนี่ยเรามี everyday look แบบว่าของ item ติดตัว
จริงๆอะแบบตูเป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง
ของเราเป็นอะไรบ้าง
แต่งหน้าไม่ค่อยเป็น ก็เวลาออกไปข้างนอกก็จะกรีดอายไลเนอร์ก็จะเป็นใช้เป็นตัว Super Sharp Liner ของเคทแล้วก็ตัว Lip Monster นี่แหละที่จะเป็นแบบตัวกู้ชีพในวันนั้นของเรา
อ่ะโอเคอ่ะงั้นฝากงานวันนี้หน่อย
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเอ่อคอลเลกชันของเคทด้วยนะคะ Kate Lights on Shadow นะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยนะคะ ในงานนี้ด้วย
คือพูดถึงหน่อยเมื่อวานเราไปงานแต่งพี่อ้ายมา
ใช่ว่าเป็นงานแต่งที่อ้ายมาคือแบบ
เป็นไงบ้าง
เป็นงานแบบ เพิ่มพลังบวกในชีวิตมาก
เพราะว่า
เพราะว่าคือ มันอบอวลไปด้วยความรักจริงๆ
อืม
คือดูก็เพิ่งมาเหมือนได้คุยกับพี่อ้ายเยอะช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เห็นพี่อ้ายมีความสุขมากแบบพี่อ้ายพูดตลอดว่าพี่อ้ายมีความสุขมากๆตอนนี้ แล้วก็แบบ happy มากๆกับการที่จะได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วบรรยากาศงานก็คือแบบ พี่อ้ายกับพี่มาร์กน่ารักมากค่ะ ใช่อิ่มเอม
เป็นไงมันเป็น มันเป็นแบบ
มันแบบโอ๊ยหรือว่าฉันจะต้องแต่งงานเลยเราเล่นเราเล่นนะคะ
มีไหมเรามีแบบว่าบรรยากาศงานของเราในใจปะ
ยังอึมครึมอยู่เลยวันนี้
ยังคือเหมือนกัน
ก็มีแบบ moment ตัววิวก็ดู วี ที อาร์ กันแบบน้ำตาคลอ น้ำตาคลอแบบว่า เออความรักที่สวยงามความรักที่ดีมันเป็นแบบนี้จริงๆเลย
แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ
ใช่เราต้องการคนมาดูแล
เป็นยังไงบ้างเราเสียงเราดูเหมือนแบบ
เราเราเลย ใช่เสียงแบบอูอีมาก เพราะว่า ยังไม่ได้ตากฝนนะแต่ว่าไม่รู้ทำไมถึง
น่าจะเป็นเพราะอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนใช่
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องแสดงความยินดีก็คือเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช่เรียนจบแล้วหกปีค่ะก็เดือนนี้รับปริญญาแล้วค่ะแต่ก็จะมีนัดเจอกับแฟนคลับ
อืมของเราบอกวันหรือยังว่าของเรารับวันไหน
วันที่ยี่สิบเอ็ด นัดเจอที่คณะนี่แหละใช่
เป็นยังไงวันนั้นแฟนคลับจะได้รับ ใจจาก
ก็ จริงๆก็คือมีกิจกรรมสนุกๆให้แฟนคลับที่ลงที่ลงทะเบียนมาร่วมงานได้ทำด้วยใช่ค่ะก็ happy นานๆทีจะเจอมีโอกาสได้แบบเจอแฟนคลับเยอะ
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ๆรอเจอกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งซีรีส์ที่เพิ่งเปิดกล้องไป
Scarlet Heart Thailand เปิดกล้องเรียบร้อยตอนนี้ถ่ายไปสองคิวแล้ว
สองปีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
พูดได้เอาเท่าที่พูดได้
สนุกสนุกแบบหนูอ่ะเพิ่งค้นพบว่าหนูไม่ได้ ไม่ได้เข้ากองถ่ายตั้งแต่หลานมาก็น่าจะสามปีเกือบสามปีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากเหมือนแบบเป็นดาราหน้าใหม่ไปเข้ากองครั้งแรก
อุ๊ยเลย
<laughs> แต่สนุกสนุกแล้วก็ เอ่อด้วยความที่บทมันมีความ ยากพอตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ท้าทายค่ะสนุกอยู่
คือส่วนใหญ่อะพี่มักจะเห็น อ่าฝ่ายชายเขาโดนสัมภาษณ์ว่าแบบเขาต้องเตรียมตัวยังไงในกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยืก็อยากลองถามดูว่างว่าเรามีการเตรียมตัวยังไงเตรียมพร้อมยังไงต้องเจอกับเราเหล่าชายหนุ่ม
เออ อ ม
เหล่านั้น
เตรียมจิตใจให้ เป็นการแบบว่าเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อม แล้วก็ จริงๆเราก็มีเวิร์กช็อปไปแล้วเหมือนกันก็จะมีเอ่อเวิร์กช็อปเรื่องการแสดงแล้วก็มีรำด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อป ซ้อนม้าคือเขาขี่ม้ากันแต่เดี๋ยวเราจะไปซ้อนเราก็ต้องแบบคุ้นเคยกับการซ้อนม้าไว้ด้วยใช่
คาดการณ์ว่าเรื่องนี้เราจะได้ดู
ไม่อยากพูดเลยเออปีหน้าแหละเขาเขาคุยกันว่าปีหน้าก็น่าจะตามนั้นรอติดตามค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะก็ให้ฝากให้แฟนคลับเรามาร่วมงานของวันนี้หน่อย
ก็ฝากฝาก ฝากแฟนคลับเอ่อฝากเอ่อแคมเปญของเคสด้วยนะคะ Lights on Shadow นะคะ แล้วก็งานจัดที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ มีสินค้าให้เลือกดูกันเยอะแยะมากมายนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ก็ฝากผลงานเนาะ Scarlet Heart Thailand คิดว่า ปีหน้าได้ดูแล้วก็จะมีงานอะไรออกมาอีกยังอาจจะมีบางอย่างที่ยังบอกไม่ได้งานแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากรอติดตามกันด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก อินเสิร์ตได้ไหมคะ อ่ะได้ได้ เอา อันนี้เร็วนิดนึงนะคะ